สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่รายการจับกระแสหุ้น ประจำเช้าวันอังคารที่ ยี่สิบเจ็ด กันยายน สองพันห้าร้อยห้าสิบสี่ ค่ะ ตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ยังคงปิดในแดนลบนะคะ โดยปิดที่ระดับ เก้าร้อยสี่จุดศูนย์หก จุด ลดลง ห้าสิบสี่จุดหนึ่งศูนย์ จุด มูลค่าการซื้อขาย สี่หมื่นเจ็ดพันหกร้อยสามสิบจุดหกสาม ล้านบาท นักลงทุนสถาบันซื้อสุทธิ ห้าร้อยสามสิบเก้าจุดหนึ่งเก้า ล้านบาท บัญชีบริษัทหลักทรัพย์ขายสุทธิ หนึ่งพันเก้าร้อยสามสิบห้าจุดเจ็ดห้า ล้านบาท นักลงทุนต่างชาติขายสุทธิ สามพันหกสิบเก้าจุดห้าเก้า ล้านบาท ส่วนนักลงทุนทั่วไปซื้อสุทธิ สี่พันสี่ร้อยหกสิบหกจุดหนึ่งสี่ ล้านบาท ไปดูความเคลื่อนไหวของตลาดหุ้นต่างประเทศกันบ้างค่ะ ดาวโจนส์เมื่อคืนนี้ปรับตัวเพิ่มขึ้น สองร้อยเจ็ดสิบสองจุดสามแปด จุด NASDAQ เพิ่มขึ้น สามสิบสามจุดสี่หก จุด เอส แอนด์ พี เพิ่มขึ้น ยี่สิบหกจุดห้าสอง จุด ดัชนีนิกเคอิเปิดตลาดเพิ่มขึ้น หนึ่งร้อยยี่สิบสองจุดสองศูนย์ จุด ส่วนราคาน้ำมันนะคะที่ ไนเม็กซ์ ค่ะ เพิ่มขึ้น ศูนย์จุดสามเก้า ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ปิดที่ระดับ แปดสิบจุดสองสี่ ดอลลาร์ต่อบาร์เรล ดัชนีค่าระวางเรือเพิ่มขึ้น แปด จุด ปิดที่ระดับ หนึ่งพันเก้าร้อยยี่สิบแปด จุดค่ะ สำหรับตลาดหุ้นดาวโจนส์ที่ปิดในแดนบวกเมื่อคืนนี้นะคะ ปิดบวกไปกว่า สองจุดห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ เนื่องจากมีข่าวดีค่ะ เกี่ยวกับเรื่องของเจ้าหน้าที่ระดับสูงของทางยุโรปนะคะ กำลังหารือเพิ่มขนาดและก็ศักยภาพด้านการปล่อยกู้ของกองทุนรักษาเสถียรภาพการเงินของยุโรปนะคะ หรือ อี เอฟ เอส เอฟ ค่ะ นอกจากนี้ก็ยังมีข่าวเกี่ยวกับเรื่องของรัฐบาลเยอรมนีค่ะ เรียกร้องให้เอกชนเข้ามามีส่วนร่วมในการรับภาระหนี้ของกรีซมากขึ้นค่ะ ตรงนี้ก็ทำให้ตลาดเชื่อมั่นว่าผู้นำยุโรปจะสามารถควบคุมการลุกลามของปัญหาหนี้สาธารณะได้นะคะ เราวกมาดูตลาดหุ้นบ้านเรากันบ้างนะคะ เมื่อวานก็ใจหายใจคว่ำกันเลยนะคะ กับดัชนีตลาดหุ้นที่ปรับตัวลงค่อนข้างแรงค่ะ ซึ่งการปรับตัวลดลงของตลาดหุ้นไทยเมื่อวานนี้ก็ถือว่าปรับลดลงมากที่สุดในรอบกว่า หนึ่ง ปีนะนะคะ โดยปิดไปที่ เก้าร้อยสี่ จุดค่ะ แต่ว่าระหว่างวันก็ปรับตัวลดลงไปต่ำสุดถึง แปดร้อยหกสิบเจ็ด จุดนะคะ ซึ่งสาเหตุหลักๆก็ยังคงเป็นแรงขายจากต่างชาติที่เกิดจากความไม่มั่นใจเกี่ยวกับตัวเศรษฐกิจยุโรปด้วย ซึ่งก็ไม่ใช่แค่หุ้นไทยนะคะ ตลาดหุ้น ภูมิภาคก็ปรับลดลงเช่นเดียวกันนะคะ ซึ่งนักวิเคราะห์มองว่า ห้า ปีที่ผ่านมานี้หุ้นบ้านเราปรับตัวขึ้นไปค่อนข้างมากนะคะ ที่ สองร้อยหกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าเทียบกับตลาดหุ้นทั่วโลกนะคะ ปรับตัวเพิ่มขึ้นแค่ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเอง เพราะฉะนั้นถ้าตอนลงก็อาจจะลงแรงไปสักนิดหนึ่งนะคะ ค่ะ สำหรับวันนี้ค่ะ นักวิเคราะห์ประเมินนะคะว่าหุ้นไทยมีโอกาสที่จะรีบาวได้ เพราะว่าปรับตัวลดลงต่อเนื่องกัน สาม วันทำการเลยค่ะ แนวรับวันนี้อยู่ที่ เก้าร้อย ถึง ถึง แปดร้อยเจ็ดสิบ จุดนะคะ ส่วนแนวต้านอยู่ที่ เก้าร้อยสิบสี่ จุด แนวต้านถัดไป เก้ ร้อยสามสิบสาม จุดค่ะ กลยุทธ์การลงทุนในช่วงนี้นะคะนักวิเคราะห์จากบริษัทหลักทรัพย์กสิกรไทยค่ะแนะนำว่าสามารถจะซื้อเก็งกำไรได้นะคะโดยเฉพาะหุ้นนะคะที่เราควรจะเข้าไปเลือกก็คือตัวที่รับผลดีจากนโยบายของรัฐบาลไม่ว่าจะเป็น Advance ค่ะ ซี พี เอฟ รวมถึงหุ้นโรงพยาบาลอย่าง บี จี เอช ด้วยค่ะหมดเวลาแล้วนะคะสำหรับจับกระแสหุ้นเช้าวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีกับการลงทุนนะคะสวัสดีค่ะ